มันยาวมากอะ <laughs> ยาวไหมน้องไอซ์ยาวไหมคะ
ไม่ยาว
เอาไม่ยาว วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไป นักเรียน
ไปซื้อชุดนักเรียนนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ร้านบาจานะคะ
สวมเลยค่ะ
ส่งมา
อ้วนจัง
<laughs> ไอซ์บอกว่ามันอ้วนจัง เสื้อไม่ต้องค่ะ
เอาเสื้อต้อง
ไม่ต้องค่ะ สวมแค่กระโปรงก็พอ แล้วเดี๋ยวให้พี่เขาปักได้เลยใช่ไหมคะ ตอนนี้อนุบาลเขาไม่ได้เปิดขายแล้วเนาะ เขาให้มาซื้อที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
จ้ะ พอไหมหรือจะเอายาวกว่านี้
ได้อยู่ครับ แบบนี้นะครับ
พอแล้วค่ะ
ถ้ายาวไปจะยาวเกิน
เอาอะไรดีคะมาดูรองเท้าเลือกเลย ตัวนี้ดีกว่า
เป็นยุวะหรือเนตรนารี เนตรนารีใช่ไหมคะ
ซาเลเนตรนารี
อ๋อ ซาเลเนตรนารีเนาะ วัดเลยชัวร์ๆกว่า
เห็นเนตรนารี
เนตรนารี แม่ก็ใส่เนตรนารี มันมียุวะสีฟ้าแล้วก็เนตรนารี แม่ก็ใส่เนตรนารีนะ
เพื่อนเพื่อนบอกว่าจะอยู่ป.4 เพราะว่าใส่เนตรนารีมันสวย
โน
<laughs> สวยใช่ไหม
มันพอดีไปแล้วเหรอมันไม่
ขอใหญ่กว่านี้ค่ะ
เปลี่ยน
อันนี้335 320
พี่จะนอนแรงใส่ไหมคะ
อ้าวทำไมรองเท้าขาดแล้วลูก น้องไอซ์ไปนั่งรอแม่ก่อน รองเท้าหนูโบหนูหลุดแล้วเนี่ย
แล้วตัดให้ค่ะ
โอเคไหมพ่อ ได้อยู่เนาะ
ใหญ่ไปไหม
โอเคแล้วเนี่ย
ไม่ใหญ่ไปใช่ไหม
ไม่ใหญ่ค่ะ เด็กโตแล้ว พี่ดูรองกระโปรงเนี่ย
นี่กระโปรงใหญ่ไป
มันยาวมากอ่ะ <laughs> ยาวไหมน้องไอซ์ยาวไหมคะ
ไม่ยาว
เอาไม่ยาว อันนี้โอเคแล้วลูก กระโปรงโอเคเลย แล้วก็ เสื้อโอเคเลยค่ะ เมื่อกี้มันหลวมไปนิดนึง หลังจากซื้อชุดนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่รองเท้าค่ะ เราจะมาดูรองเท้าผ้าใบให้พี่สโนว์นะคะ
พอดีตัวหัวพอดี
อันนี้เบอร์อะไรคะ
35
เบอร์35
ต้อง36แล้วมั้งครับพอดีหัวมันอยู่นี้
ขอลอง 36 เลยค่ะ
หัวมันอยู่นี่
35จะพอดีใช่ไหมคะ
เออหัวนี่พอดีครับ ได้แต่ว่าหัวมันอยู่นี่พอดีมันต้องแน่นกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวมันคับเกินไปลูกขอ เพราะว่าหนูต้องใส่ถุงเท้าด้วยใช่ไหมคะ
อืมไม่มีถุงเท้าเลย
เอาเบอร์36ลูก อย่าถอดลูกอย่าถอด
อันนี้คุณพ่อไปเอาเท้าไปให้สุดนะคะ แล้วก็เหลือประมาณ1 นิ้วน่าจะพอดี
ดันให้สุดลูกดันมาข้างหน้าให้สุด แล้วก็เหลือข้างหลัง1 นิ้ว
ได้นิ้วหนึ่งพอดี
ได้ไหม โอเคนะเนี่ย พอดี
ได้มานิ้วหนึ่งพอดี
หนูลองทำขาตรงๆสิลูก แล้วยืนสิคะ โอเคไหม
เล็กเลยหรอกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เราใส่ถุงเท้าก่อน ใส่ได้ประมาณ1 ปีนะคะ
อ่า ไม่เอาคู่นี้นะ
โอเคเนาะ เอาเบอร์นี้เลยค่ะ
เบอร์ 36นะคะ
ถอดให้พี่เขาค่ะลูก
ครับ
นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ของพี่สโนว์
เก่าที่ไหนแล้วก็อยู่ในรถ